อาร์มี่ตำหนิ MBC เรื่อง BTS ไม่ได้สร้าง HYBE จากคลิปล่าสุดของรายการ MBC ที่อ้างว่า HYBE ถูกสร้างขึ้นโดย เซเว่นทีน ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากอาร์มี่แฟนคลับของวง BTS บนโซเชียลมีเดีย เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ช่อง MBC โพสต์ทีเซอร์ตอนต่อไปของรายการ Hangout with You ของพิธีกรยูแจซอกพร้อมด้วยคนอื่นๆ ที่กำลังเยี่ยมชมตึก HYBE เพื่อพบสมาชิกยูนิต บี เอส เอส ของ เซเว่นทีน คนในรายการชื่นชมการตกแต่งของตึก และมีคำบรรยายขึ้นมาหน้าจอว่าสำนักงานใหญ่ของ HYBE สร้างโดย เซเว่นทีน ซึ่งการยก เซเว่นทีน ที่อยู่ค่ายอื่นและเป็นค่ายลูกของ HYBE Label ขึ้นมา ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทราบดีว่าวง เซเว่นทีน นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดราม่าครั้งนี้ แต่รายการเขียนไม่ตรงกับความเป็นจริง ว่าตึก HYBE สร้างโดย BTS ซึ่งค่ายเพลงนี้มีรายได้มาจากการทำงานของสมาชิกวง BTS มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก่อนหน้านี้ยังมีแค่ BTS วงเดียวที่เป็นศิลปินที่ทำเงินมากที่สุดของค่าย จากค่ายเล็กๆที่เกือบจะล้มละลาย มีแค่ตึกเช่าพนักงานไม่กี่คน มีเงินมาสร้างตึกได้จากศิลปินเพียงวงเดียว จึงมีวลีนี้เกิดขึ้นว่า Big Hit ไม่ได้สร้าง BTS แต่ BTS ต่างหากที่สร้าง Big Hit ตึก HYBE สร้างเสร็จเมื่อปี สองพันยี่สิบ และประธานค่ายก็ให้เครดิตบังทันมาโดยตลอด เขาพูดว่าเรามาได้ไกลขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณ BTS เมื่อสร้าง HYBE Label เสร็จก็แบ่งหุ้นให้ BTS ด้วย โดยถือว่าพวกเขาเป็นผู้ก่อตั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แต่ก็มีมูลค่ารวมกันถึง หนึ่งแสนล้านวอน ซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และเมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนกับนักลงทุนในเกาหลีใต้ที่ลงทุนใน K-Content ก็ถือว่าเป็นนักลงทุนที่มีเงินทุนสูงเป็นอันดับต้นๆ ของกลุ่มบริษัท K-Content และข่าวของบังทันก็มีผลต่อราคาหุ้นของ HYBE มาโดยตลอด เราลองคิดดูนะคะว่าถ้าบังทันพากันถอนหุ้นออกจากบริษัท HYBE และเอาไปลงทุนที่อื่น จะส่งผลยังไงกับบริษัท ซึ่งบริษัทเองก็พยายามหารายได้จากแหล่งอื่นๆ เพื่อไม่ให้มีการพึ่งพา BTS มากเกินไป แต่ปัจจุบัน BTS ก็ยังมีอิทธิพลอยู่กับบริษัทในทุกแง่มุมเลยค่ะ ส่วนสาเหตุของการใส่ข้อความเพื่อให้คนเข้าใจผิดนี้ น่าจะมาจากการปฏิเสธงานจาก MBC เมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ผู้บริหารจาก MBC ก็ไปขอโทษประธานบังชีฮยอกแล้ว ซึ่งก็ไม่น่าจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาได้อีก ซึ่งถ้าสื่อใหญ่ของเกาหลีนำเสนอสิ่งที่ไม่เป็นความจริงแบบนี้ โดยไม่สนใจเสียงของผู้ชม ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์และเกิดความเสียหายตามมาได้ เราก็ต้องรอดูต่อไปว่ารายการนี้จะมีการพูดถึง HYBE และบังทันยังไงค่ะ
B T S paved the way. That's funny, but that's true. For sure. Why not?